สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูนินะคะ รอบนี้เป็นการทำต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆนะคะ ใช้สิ่งของที่มีอยู่รอบตัวเราเนาะ ราคาก็ประหยัดค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ใช้ตะกร้านะคะ ตะกร้าที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆใช้ไม้ไผ่ค่ะ ตัดไม้ไผ่ออกมาเป็น 8 ชิ้นนะคะ คุณครูใช้ความสูงประมาณ 120 เซนติเมตรค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกใช้ขนาดไหนก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราปักนะคะ ทีละเส้นนะคะ ให้เป็นกรอบ 4 เส้นก่อนเนาะ จะได้มีขนาดที่เท่ากันนะคะ และเราก็ใช้ลวดค่ะ มัดกับขาตะกร้าของเรา ฐานด้านล่างตะกร้าของเรานะคะ ใช้ลวดค่อยๆมัดไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ครบทั้ง 8 นะคะ 8 เส้นนะ และเราก็มัดยอดต้นไม้ ต้นไม้ไผ่ของเรานะคะ ใช้เทปกาวนะคะ วนสักหน่อยเนาะ จะได้ยอดคริสต์มาสที่สวยงามนะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะใช้เทปกาวนะคะ ม้วนนะบริเวณไม้ไผ่สักหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่สายรุ้งค่ะ จะได้ไม่ลื่นจนเกินไป สายรุ้งของเราก็จะได้ยึดติดนะคะ กับไม้ไผ่ของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้คือการใส่สายรุ้งแล้วนะคะ คุณครูแนะนำว่าใช้สายรุ้งสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวเข้มสลับกันนะคะ มันจะช่วยเพิ่มสีสันให้ต้นคริสต์มาสของเราสวยยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราม้วนสายรุ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูรูปทรงของเรานะ ถ้าหากว่าโอเคแล้วนะคะ สวยงามตามที่เราชอบแล้ว เราก็ตกแต่งได้เลยค่ะ เราก็จะใช้ลูกตุ้มนะคะ ลูกบอลต่างๆเนาะ ห้อยไป หรือเพื่อนๆจะใช้สายรุ้งอีกสีหนึ่งม้วนนะคะ ม้วนรอบๆตัวเขาเลื้อยๆลงมาก็ได้นะคะ มันก็เพิ่มสีสันได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ พอดีวันนี้ของครูนี้ก็คือเราไล่สีเขียวอ่อนเขียวเข้มมาแล้ว คุณครูก็จะไม่ริ้วรอบนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะตกแต่งในห้องเรียน ตกแต่งหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขนาดก็ไม่เล็กนะคะ กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าชื่นชอบผลงานคุณครูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ